เรื่องแลมโบ้ งั้นขอหน่อยค่ะ กรณีที่คุณเสกสกล ลาออกถอยหลังใหม่ รัฐมนตรีคะกรณีที่คุณเสกสกลลาออก มันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของคณะกรรมการยังไงบ้างไหมคะรวมถึงอนุกรรมการคณะทำงานทั้งหมดอะค่ะ
คงไม่มีอะไรนะครับ งานก็เดินต่อ แล้วก็ ผมคิดว่า งานนั้นก็ต้องมีการปรับรูปแบบนะครับ แต่เหนืออื่นใดนะครับ ผมมีความมั่นใจ เหมือนเดิม ก็คือหวย แปดสิบ บาทแน่นอน นะครับ
พอคุณ Rambo เจอกรณีแบบนี้ฮะมันจะเอ่อส่งผลต่อการทำงานไหมฮะทำให้คณะทำงานเกิดความอ่าขาดความมั่นใจไหมฮะว่าอาจจะเจอแบบเดียวกัน
ไม่หรอกครับ งานก็คืองานนะครับ งานก็คืองาน งานเนี่ยผลน่ะมันสำคัญที่สุด คนเราอ่ะนะครับ พูดอะไรก็พูดได้นะครับ แต่คนเราเนี่ยมันจะส่ง หลายสิ่งหลายอย่างประกอบนะครับ ในเรื่องของการทำงาน แล้วการทำงานเนี่ยนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ผลของงานนะครับ ตรงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมยึดมั่นมา ตลอดทั้งชีวิต ก็คืองานเนี่ยต้องอยู่ที่ผลของงาน งานต้องไม่ใช่อยู่ที่คำพูด
จำเป็นต้องมีการแต่งตั้งใครมาแทนไหมคะ
เดี๋ยวดูครับ ดู ดู ดูความเหมาะสมแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลง งานมันเดินมาได้เยอะแล้วนะครับ เอ่อ ผมคิดว่าตัวท่านเสกสกลเนี่ยก็ทำงานให้มันคืบหน้ามาได้เยอะแล้วนะครับ ในเรื่องอื่นที่มันเกิดขึ้นมันก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับงานนะครับ ในส่วนของงานเนี่ยผมมองดูแล้วชิ้นงานเนี่ยมันสามารถ อ่า ประติดประต่อเดินไปได้อยู่แล้วครับ
รัฐมนตรีมองยังไงในภาพรวมที่ที่คุณเสกสกลเขาออกไปเพื่อที่จะแบบ ทำเพื่อองค์รวมอะทั้งหมดแล้วก็นายก
ผมผมคิดว่า อ่า อ่า ก็ ก็ ก็ชื่นชมนะครับ ท่านเสกสกลที่ เอ่อ ได้แสดงสปิริตนะครับ ความรับผิดชอบนะครับ ที่ไม่อยากเห็น ผลตกกระทบถึง ตัวท่านนายกถึงรัฐบาลหรือถึง ผู้ร่วมงานคนอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสปิริตที่ ที่ ที่ท่านได้ แสดงออกมานะครับ เหนืออื่นใดก็ทำให้เห็นว่าในส่วนของ การที่จะได้พิสูจน์ทราบต่อไปว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ มันจะได้พ้นข้อครหาด้วยนะครับ ว่า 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 ว่ามันต้องมีการช่วยเหลือปกป้องหรือมีตำแหน่งหน้าที่อะไรเงี้ย ท่านก็คิดถูกแล้ว ผมคิดว่าท่านก็แสดงสปิริตแล้วก็ได้ให้เห็นว่าตัวท่านนั้นพร้อมที่จะพิสูจน์ใน ใน ในทุก ทุกเรื่องครับ
ไม่ได้เป็นเพราะมีใครไปกดดันอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ผมไม่ได้ยินเรื่องนี้ เท่าที่คุยนะครับ ผมก็ได้ให้กำลังใจนะครับ ว่า ว่าคนเราก็ต้องพิสูจน์ในสิ่งที่ตัวเราทำนะครับ แล้วผลสุดท้ายเนี่ยงานเท่านั้นเอง มันจะเป็นตัวชี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างว่า ว่า ว่า เราได้ทำอะไรลงไปครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ใครใช้โซนี่ทำไมมันเหมือนตี